สุกี้น้ำ ต้มน้ำซุปนะครับต้มน้ำใส่กระดูกหมู ผงทำน้ำก๋วยเตี๋ยวน้ำสุกี้นะครับ ซอสหอยนางรม ซีอิ๊วขาว ตักฟองออกด้วยนะครับ น้ำตาลไม่ต้องใส่นะครับความหวานจะมาจากกระดูกหมู เคี่ยวไฟอ่อน1 ชั่วโมง น้ำซุปได้แล้วนะครับ อาหารทำสุกี้นะครับ หมูหมึกกุ้งหมูนี่หมักแล้วนะครับเพื่อป้องกันการเหม็นคาวนะครับลวกก่อน ไข่นะครับใส่น้ำจิ้มสุกี้ในไข่ก่อน ตี ใส่เลยครับ ใส่ไข่แล้วคนนะครับคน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  ผักเป็นผักกาดขาวกับผักบุ้งนะครับ วุ้นเส้นต่อเลยครับ สุกี้นี่ใส่น้ำไม่เยอะนะครับแค่พอคลุกคลิกเสร็จแล้วครับจัดใส่ชาม อาหารที่ลวกไว้แล้วนะครับ ราดด้วยน้ำจิ้มสุกี้อีกทีนะครับ สุกี้น้ำ พร้อมขึ้นโต๊ะ รับประทานแล้วครับ สดน้ำร้อนๆนะครับ สุกี้น้ำขึ้นโต๊ะ พร้อมรับประทานแล้วครับ สดน้ำร้อนๆบรรยากาศเย็นๆนะครับ กับเด็กชายปามี่ ปามี่กินหมูก่อนนะครับ เป็นไงครับเป็นไงครับ